สวัสดีครับนักเรียนม หนึ่ง เกรดเซเว่นทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเรียน Insight Music เล่มที่ สาม เล่มนี้นะครับ วันนี้จะเป็นการเรียนออนไลน์นะครับจะเป็นยังไงวันนี้เพลงอะไร ไปติดตามกันครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพลงที่จะสอนวันนี้ชื่อเพลงว่า The Seven Step นะครับ มาดูเครื่องหมายของบทเพลงกันก่อนในบทเพลงนะครับ Key Signature เนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นนะครับ Key Signature เป็นอะไร F sharp นะครับทั้งเพลง ที่เป็นเสียงฟาจะติด sharp ทุกตัวนะครับนอกจากจะมีเครื่องหมายยกเว้น ซึ่งในบทเพลงไม่มียกเว้นเลยนะครับต่อไปมาดู time signature time signature เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับใครตอบได้บ้าง สี่ สี่ แสดงว่าในหนึ่งห้องมีกี่จังหวะ ในหนึ่งห้องมี สี่จังหวะนั่นเองนะครับในหนึ่งห้องจะมีสี่จังหวะทุกห้องเลย ไม่มีห้องไหนที่มีสามจังหวะแน่นอน นะครับ เรามาอ่านโน้ตพร้อมกัน โน้ตตัวแรก เสียง โซ นะครับต่อไป โซ ต่อไป โซ ต่อไป ลา ต่อไป ที ต่อไป ที ต่อไป ที ต่อไป ลา ต่อไป ลา ต่อไป โซ อ่ะเอาแค่บรรทัดนี้ก่อนนะครับโน้ตง่ายมากนักเรียน นักเรียนลองดูนะครับมันขึ้นไปเป็นเหมือนขั้นบันไดแล้วก็ลงมาเป็นขั้นบันไดเลยโน้ตไม่ได้ข้ามไปข้ามมาเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาสเตอร์จะร้องให้ฟังหนึ่งรอบนะครับแล้วเดี๋ยวนักเรียนร้องตามบรรทัดที่หนึ่งนะบรรทัดที่หนึ่งก่อนนะครับ โซโซโซลาทีทีทีลาลาโซ อ่ะ ได้ไหมอีกหนึ่งรอบนะครับ พร้อมไปโซโซโซลาทีทีทีลาลาโซ ทบทวนอีกหนึ่งรอบแล้วกัน พร้อมไปโซโซโซลาทีทีทีลาลาโซ อ่าเชื่อว่าทุกคนร้องได้เพราะอะไรทำนองเหมือน เพลงแมงมุมเลยนะครับ แมงมุมลายตัวนั้นอ่าคุ้นใช่ไหมคุ้นใช่ไหม อ่ามาดูบรรทัดที่สองกันเลยดูว่า จะคงทำนองของแมงเพลงแมงมุมหรือเปล่านะครับ อ่าบรรทัดที่สองโน้ตตัวแรกของบรรทัดที่สองเสียง T ต่อไป T ที โด เร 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 โด โด ที ที บรรทัดที่สองจบไปแล้ว บรรทัดที่สองก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเหมือนขั้นบันไดเลย ตั้งแต่ ที ขึ้นไปหาโด แล้วก็ลงมา จนมาเจอตัว ที เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาสเตอร์จะร้องทำนองให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะครับ พร้อมไป ที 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 โด เล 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 โด โด ที ที อ่ะแถมให้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ เราเก็บไว้บรรทัดที่สามได้ไหมอ่าเราขอขอเก็บไว้บรรทัดที่สามตัวทีตัวสุดท้ายนะครับ อ่ะเริ่มตั้งแต่บรรทัดสองใหม่นะ พร้อมลองพร้อมกันนะครับหนึ่งสองพร้อมไป ทีทีทีโดเลเลเลโดโดที ทีนี้ขอสองบรรทัดเลยนะครับ อ่าพร้อม พร้อมกันหรือยังร้องพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองพร้อมไป โซโซโซลาทีทีทีลาลาโซ ทีทีทีโดเลเลเลโดโดที อีกรอบเพื่อความมั่นใจ หนึ่งสองพร้อมไป โซโซโซลาทีทีทีลาลาโซ ทีทีทีโดเลเลเลโดโดที อ่าต่อไป บรรทัดที่สามนะครับบรรทัดที่สาม บรรทัดที่สามเสียง เสียงอะไรครับตัวที่หนึ่งเสียงอะไรเสียง เสียงเร นะครับเสียงเร ตัวต่อมา เสียง ที ตัวต่อไปเสียง มี ตัวต่อมา เสียงที เร โด โด ลา ตัวสุดท้ายเสียง ทีอ่า move ตรงนี้นะครับแตกต่างจากสองบรรทัดข้างบนนะครับแตกต่างกันนะ จะร้องยังไงเราเอาตัวสุดท้ายของบรรทัดที่สอง มารวมในประโยค ของบรรทัดที่สามนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะร้องให้ฟังแล้วนะ ทีเรทีมี ทีเรโดโด เราตัดสองตัวนี้ออกก่อน เอาเอาสองตัวนี้มารวมกับข้างล่างอีกทีหนึ่งเนาะครับเราเอาตัวสุดท้ายของบรรทัดที่สองมาต่อ บรรทัดที่สามเลยนะครับหนึ่งสองพร้อมไปทีเร ทีมี ทีเรโดโด อีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่งสองพร้อมไปทีเร ทีมี ทีเรโด โด เรามาต่อบรรทัดที่สี่กันเลยนะครับบรรทัดที่สี่ เสียงอะไรครับ โด ลา เร ลา โด ที ที เร เร ตัวสุดท้ายโซ เราเอาตัวสุดท้ายอ่าจังหวะสุดท้ายของบรรทัดที่สามลงมาต่อบรรทัดที่สี่นะครับเป็นหนึ่งประโยคหนึ่ง หนึ่งประโยคเลย อ่ะเดี๋ยวมาสเตอร์จะร้องให้ฟังนะครับลาทีโด ลาเล ลาโดทีที เลเลโซ อีกหนึ่งรอบ ลาทีโด ลาเล ลาโดทีทีเลเลโซ มาสเตอร์เชื่อว่าทุกคนร้องตั้งแต่แรกจนถึง จบได้นะครับมาเรามาลองร้องกัน พร้อมหรือยัง หนึ่งสองพร้อมไป โซโซโซลาทีทีทีลาราโซ ทีทีทีโดเล เลเลโดโดที ทีเล ทีมี ทีเลโดโด ลาทีโด ลาเล ลาโดทีที เลเลโซ ลองได้ไหมครับ อีกหนึ่งรอบ พร้อม หนึ่งสองพร้อมไป โซโซโซลาทีทีทีลาลาโซ ทีทีทีโดเลเลเลโดโดที ทีเล ทีมี ทีเล โดโดลาทีโดลาเลลาโดทีทีเลเลโซ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับนะง่ายใช่ไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาร้องกับเปียโนกันเลย หนึ่ง สอง พร้อม ไป โซ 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 ลาที ที ที ลา ลา โซ ที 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 โด เล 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 โด โด ที ที เร ที มี ที เร โด โด ลา ที โด ลา เล ลา โด ที ที เล เล โซ โอเค เก่งมากครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่า ไปเร็วๆเลยนะครับ ตั้งใจฟังนะฮะ อ่านไปพร้อมกันด้วยก็ได้นะครับ เนื้อร้องคำแรกนะฮะ อ่านว่า Have you ever heard of the seven step บรรทัดที่สองนะครับ ตามทันไหม Have you ever heard of the seven step? They say that I can't dance a step. I can dance like any other chap. This is one. อ่ะเดี๋ยวเรามาร้อง เราลองเอาเนื้อร้องมาใส่ในทำนองของโน้ตเมื่อกี้เลยนะฮะ พร้อม หนึ่ง สอง พร้อม ไป Have you ever heard of the seven steps? Have you ever heard of the seven steps? They say that I can dance a step. I can dance like any other chap. This is one. ร้องได้ไหมครับ มาสเตอร์เชื่อว่าทุกคนร้องได้นะเพราะง่ายมากนะครับ ขออีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ One, two, three, go. Have you ever heard of the seven steps? Have you ever heard of the seven steps? They say that I can dance a step. I can dance like any other chap. This is one.
โอเค ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ เรามาดูคำแปลกันเลยนะครับ Have you ever heard นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร เคยได้ยินไหม นะครับ of the seven step การเต้น การเต้นเจ็ดจังหวะ Have you ever heard of the seven step เคยได้ยินไหมเกี่ยวกับการเต้น เจ็ด จังหวะนะครับ บรรทัดที่สองเหมือนกันเลย Have you ever heard of the seven step เหมือนกันเลยครับ คือพูดแบบนี้สองครั้งนั่นเอง ต่อไปนะครับ They say that I can dance a step ก็หมายความว่าพวกเขาพูดว่าฉันเต้นแบบนั้นไม่ได้หรอก ประโยคต่อมานะครับ I can dance like any other cat ฉันสามารถเต้นให้เหมือนกับคนอื่นๆได้นะครับ This is one แปลว่า นี่คือจังหวะที่หนึ่งนั่นเองนะเขาจะเริ่มโชว์สเต็ปตั้งแต่สเต็ปที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสเต็ปที่สองต่อไปเรื่อยๆ ทั้งหมดมีกี่สเต็ปครับ ใครรู้บ้าง เจ็ดสเต็ปครับ ในเมื่อเพลงก็บอกว่า the seven step อ่ะ ฝึกร้องกันบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าโรงเรียนเราได้เปิดตามปกติ เราก็จะมาร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพตัวเองนะครับ อยู่บ้านพักผ่อน พกเจลล้างมือ ใส่แมส ถ้าเวลาออกบ้านนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ